ว่าสาธารณชนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะเจ้าหญิงดีไซเนอร์ผู้นำพาภาทไทยและงานหัตถศิลป์ก้าวสู่เวทีแฟชั่นระดับโลกแต่เบื้องหลังพระบีชาสามารถแห่งการสร้างสรรค์ทางศิลปะและออกแบบยังมีอีกบทบาทหนึง่งที่ทรงมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มพระกำลังนั่นคือการเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย นอกจากบทบาทในฐานะนักกีฬาพระองค์ยังทรงมุ่งมั่นพัฒนาวงการขี่ม้าไทยให้เทียบเท่ามาตรฐานสากลและสร้างความร่วมมือกับองค์กรระดับนานาชาติโดยมีได้ส่งเน้นพัฒนาเพียงความเชี่ยวชาญของนักกีฬาแต่ยังให้ความสําคัญกับบุคลากรเบื้องหลังสุดยอดผู้ดูแลมา้าและสุดยอดช่างเกือกมา้า ซึ่งเป็นปัจจัยความสําเร็จที่สําคัญของทีมและส่งให้ความสําคัญกับศูนย์บริการสุขภาพและเวชศาสตร์ฟื้นฟูมา้ายกระดับการรักษาที่ให้บริการทั้งม้าของหน่วยงานทหารเอกชนและประชาชนทั่วไปรวมถึงการสร้างพุตเฮนรี่อารีนาสนามขี่ม้าในร่มที่ได้มาตรฐานเพื่อรองรับการแข่งขัน,ขนและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สนใจที่มีเพิ่มขึ้นบริษัทคับไทยแลนด์2025ครั้งที่1 1 ภายใต้แนวคิด Building the bond between horse and rider, discover the joy of horse connection. เน้นย้ำถึงหัวใจสำคัญของกีฬาขี่มา้าที่ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือพละกกำลังแต่คือความผูกพันและไว้วางใจระหว่างนักกีฬากับมา้า ซึ่งทำให้สามารถก้าวไปสู่ชัยชนะด้วยกันรายการ FEIC Youth Cup 2025ชิงถ้วยรางวัลของสหพันธกีฬาขี่ม้านานาชาติยกประดับสู่ยังไรเดอร์อายุ16 21ปีส่งเสริมนักกีฬาในรุ่นเยาวชนในภูมิภาคเอเชียตะว,วันออกเฉียงใต้รายการชิงถ้วยพระราชทาน5ประเภทศิลปะบังคับมา้า d r e s s a การขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง Show Jumping Eventing สุดยอด ผู้ดูแลมา best g r o o สุดยอดช่างเกือกมา้า best f i l นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่เปิดกว้างให้ทุกเพศทุกวัยหลากหลายและสตตลอ,อย่างเช่นการแข่งขันสุนัขใช้งานสากลการประกวดสุนัขสวยงามทุกสายพันธุ์การแข่งขันวิ่งกับสุนัขหรือ dog fun run นิทรรศการพระพิชาสามารถ the spirit of eternal grace มรดกแห่งความสง่างาม kids zone พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ ชิลชิมช็อปฟลีมาร์เก็ตสไตล์ฟ้ดทรัคเดินทางง่าย BTS หนามเป้าหรือ BTS อารีวันที่22-28ทถึง28ธันวาคม2568นมีไม่ใช่แค่ง,งานแข่งมา้าแต่คือเทศกาลแห่งความผูกพัน Prince Cup Thailand 2025ครั้งที่11 Building the bond between horse and rider Discover the joy of horse connection